สวัสดีครับทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันครับเหมือนเช่นเคยวันนี้เรามาอยู่ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์เวลาการแข่งขันเที่ยงคืน 30 นาที เหมือนเช่นเคยครับเรามาดูสภาพความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนเลยนะครับของกุนซือราฟ ลังนิกเนี่ยเพิ่งจะบุกพ่ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น1-4ในลีกหนล่าสุดนะครับทำให้3แมตช์สุดท้ายในทุกรายการเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับสำหรับสภาพทีมก่อนจะลงสังเวียนในวันนี้เนี่ยจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแต่อาจจะต้องรอเช็คความฟิตแข้งบางรายนะครับคาดว่ารังนิกเนี่ยจะเตรียมวางหมากมาในระบบ 4-3-3 โดยมีมาคัส แรชฟอร์ด คริสเตียโน โรนัลโด เจดอน ซานโชครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์และใช้บรูโน่ เฟอร์นันด์ส สกอตต์ แม็กโทมิเน่และปอล ป็อกบาครับผนึกกำลังกันคุมแดนกลางตามสูตร คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับน่าจะมาในระบบเก่งครับ 4-3-3 ผู้รักษาประตูดาบิด ดีเกอา เดียโก้ ดาโลครับราฟาเอล ฟาราน แฮร์รี่ แม็กควาย ลุค ชอ บรูโน่ เฟอร์นันด์ส สกอตต์ แม็กโทมิเน่ ปอล ป็อกบา มาคัส แรชฟอร์ด คริสเตียโน โรนัลโด และเจดอน ซานโช สำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ของกุนซืออันโตนิโอกองเต้นะครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเอเวอร์ตันมา5-0ในลีกช่วงมันเดย์ไนท์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะลงเตะเนี่ยจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเว้นเสียจากจาเฟตแทงเกงก้านะครับกับโอลิเวอร์สคิปนะครับสองแข้งยิงหน้าเดิมซึ่งยังอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งคู่คาดว่ากองเต้เนี่ยจะเตรียมวางหมากมาในระบบ 3-4-3 โดยมีเดยานคูลูเซฟกี้ครับแฮร์รี่เคนซอนฮึงมินครับออกสตาร์ทเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่ายและใช้โรดิโก้เบนตากูครับและเปียร์ฮอยเบียครับปักหลักคุมแดนกลางตามระเบียบ คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับน่าจะมาในระบบ 3-4-3 ผู้รักษาประตูฮุโก้ ยอริส คริสเตียนโรเมโร เอริกไดเออร์ เบนเดวี่ แมตต์โดเฮตี้ โรดิโก้เบนตากู ปีแอร์ฮอยเบียก เซเจโอเรกิลอน เดยานคูลูลอฟกี้นะครับ แฮร์รี่เคนและซอนฮึงมิน เรามาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญของคู่นี้กันดีกว่านะครับผมเมื่อเทียบฟอร์มการเล่นของ2เกมลีกที่ผ่านมาเห็นได้ชัดถึงความแตกต่างของผลงานในสนามนะครับซึ่งทีมเยือนเนี่ยท็อตแนมฮอตสเปอร์ดูดีกว่าเยอะนะครับด้วยการคว้าชัย2นัดรวดนะครับในลีกและกดไปหน่อๆถึง9เม็ดกันเลยทีเดียวเรียกว่าเกมรุกดุดันไม่ธรรมดาโดยเฉพาะแดนหน้านะครับที่มีเดยานคูลูเซสกี้นะครับแฮร์รี่เคนและซอนฮึงมินครับบอกเลยว่าของขุมกำลังเนี่ย มาเต็มนะครับสอดคล้องกับเจ้าถิ่นนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะบุกพ่ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-4ชนิดแบบถอดใจไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลขาประจำหรือขาจรก็รู้สึกผิดหวังไปตามๆกันนะครับค่อนข้างน่ากังวลพอสมควรและทำให้2เกมลีกที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยแม้สภาพทีมจะไร้เงาตัวเจ็บแต่ก็ยังมีรายการบางชื่อนะครับที่ต้องรอเช็คความฟิตฉะนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าสมบูรณ์นะครับไม่เต็มปากเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองฝ่ายแนะนำให้อยู่รองดีกว่านะครับผมวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับมาเป็นฝ่ายต่อที่ปอวันนี้ขอเชียร์ทีมเยือนไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ดีกว่าครับผมวันนี้ขอฟันธงท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับผม